เพราะเหล็กในตัวนี้หลักที่เป็นปฏิกิริยา นี่คือหลักที่เป็นเนี่ย เจ็บเนี่ยเขาต่อยทีเนี่ยเจ็บนั่นแหละไม่ใช่ไม่ได้เจ็บ อะไรคือหลักที่เป็นสปอร์สเตอรอยด์ ของพวกนี้เขาหลักๆเป็นเนี่ย อย่าให้มันเป็นสิ่งที่ว่าเสียหายเพราะนี่คือหลักที่เป็นบ้านแค่เนี้ย คำว่าแค่คือแค่ที่อะไร บางอย่าง เราต่อหัวเสืออะไรคือต่อหัวเสือ อะไรก็หัวเสือหัวที่เสือเสือเสือมึงไอเสือมึงกล้า เรื่องหมาเรียกว่าเสืออะไรก็เสือที่เรียกว่าหมา เขาเรียกหมาเสือกหมาเสือก มันเชือกหมาเสือกหมาเชือก อะไรคือเชือกผูกควาย เชือกผูกควายนี่คือหลักที่เป็นผูกแบบไหน อะไรคือเชือกอะไรคือเชือกอะไรหลักแนวทางที่เป็นเนี่ย ความเชื่อที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย อดีตที่เคยผิดพลาดแต่ปัจจุบันมันยังอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะละ ประเทศกูมีเหรอประเทศกูมีอะไรคือกูมีอะไรคือกูที่เป็น แล้วคนใสอะไรคือคุมไส้คุมไส้ คุมอะไรคือคุมอะไรคือคุมอะไรคือคนไส้คุมไส้ อะไรคือคุมคุมอะไรคุมเชิงคุมเชิง คุมอะไรคุมมองคุมมองคุมมอง คุมคุมที่เป็นซาลามุลัยคุมซา สิ่งที่กว้างอะไรคือ สิ่งที่เป็นของจริงคืออะไรอะไร คือ the real อะไรคือ real ที่เป็น คุมอะไรคือหลักที่เป็น ขอบคุณอะไรคือคุณที่เป็นสลามุลัยคุมสลามุลัยคุมที่เป็นเนี่ย ขอบคุณที่มีสิ่งดีขึ้นไงสิ่งที่เป็นเนี่ย มัน ไม่ค่อยมีคนหรอกที่เขาจะทักทายกันกับสิ่งที่เป็นเนี่ย ความแตกต่างที่ไม่แตกต่างคือหลักที่เป็นอะไรคือเอเชียอะไรคือทางเป็น เขาว่าทางที่เป็นเนี่ย partner อะไรคือ partner ที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย bad boy เหรอเออประมาณนั้นแหละอะไรคือ bad boy อะไรธรรมนัตธรรมนัตมันสามนัดนะ แต่พรุ่งนี้ธนัตเจนนี่คือหลักที่เป็นอะไรคือการเรียนการศึกษา นี่ อยู่ในทางที่เป็นเนี่ยเขาไม่ให้เด็กทำเขาเลิกไงไป ฉันทำเองเอาหมูไปขายไปฆ่าไปเหี้ยไอ้บาปกรรมไอ้สัตว์ไอ้ เหี้ย เขามีวันตายอ่ะเขามีวันที่เป็นเขาไม่ได้อยู่อมตะ แต่วันนั้นก่อนจะถึงอ่ะเขารอไม่ได้แล้วเหี้ยมันแดกอะไรล่ะขี้มันก่อนแม่ขี้มันเยอะเลย ขี้หมูเอาก็ทำปรุงแซ่บๆสิไอ้เหี้ย ปรุงให้เป็นแซ่บๆใส่อะไรเอา ต้มแซ่บเอาต้มแซ่บอะไรคือต้มแซ่บ อะไรคือแซ่บอะไรคือหลักทางที่เป็น ข้าวขาหมูไม่อยากไม่รู้ตัวเขาเป็นไงอะไรคือหลักที่เป็น อะไรคือขาล็อกขาล็อกล็อกแบบไหนล็อกขาที่ไอ้เหี้ยสัตว์ นี่คือหนึ่งในหลักไอ้เหี้ยพวกนี้นี่คือหลัก1 ใน 3จริง เหมือนว่าในสิ่งที่เป็นอะไรคือทิ้งกันแบล ทิ้งกันแบล ทิ้งอะไรคือหลักที่เป็นคิดถึงเนี่ย อะไรเป็นอะไรคือหลักที่เป็นคำว่าให้ ความแตกต่างที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ใช่ ชีวิตพวกมึงโคตรมีทุกอย่าง แต่ความช่วยเหลือที่อยู่ในทางที่เป็นเนี่ย จริงใจอะ โอ้ มันไม่จริงใจ มันตั๋ว มันตั๋ว ตั๋วอะไร จังซั่นตั๋ว แล้วก็จังซี่ตั๋ว จังที่สั้น สั้นที่ตั๋วอะไร อ๋อ เขาเป็นสแวก สแวก เขาเป็นคนแคระ แคระ แคระพ่อมึง สแวกแม่งไอ้สัตว์ คนน่ะ คนเราเกิดมาในหลักที่เป็น ดูจิตใจพวกมึง เอาสูง สูงเท่าไหนอะ ถึง 2 ไหม ไม่ถึง 2 ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ถึง 2 จะพูดในสิ่งเป็น คำว่าเลข 1 คืออะไร ไม่ตรงไอ้สัตว์ อะไรคือเลข 2 2 เมตรเนี่ย คนที่สูง 2 เนี่ย ทำไมเขาถึงไม่คิดอย่างพวกมึง ทำไมคนที่เขาสูงกว่า คนที่เขาอยู่ในหลักเป็นอะไร หลักที่อะไรอะ เสาไฟ เสาไฟ ไฟ เสาไฟ อะไรคือหลักที่อยู่ที่สูง แต่เขาไม่ได้คิดถึงพวกมึงเนี่ย อะไรคือความสูงที่แตกต่าง อะไรคือเลเวล แล้วคนแคระ แคระพ่อมึงสัตว์ แล้วตัวเล็ก อะไรคือตัวเล็ก อะไรคือคนแคระ มึงจะแคระอะไร มึงจะแคระขี้มูก ขี้มูก แคระอะไร แคระ ก็แคระอะไร ไอ้สัตว์ทุนไอ้เหี้ย เย็ดแม่งสัตว์ โคตรพ่อแม่ง มันเจ็บจุกโคตรมึงไอ้สัตว์ หลักที่เป็น โอ้ กูเป็นคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ อะไรคือคอมพาส อะไรคือคอมเพรสเซอร์ ตั้งตามปามไอ้เหี้ย ทุยเหี้ย อะไรคือ RS คำว่า RS นี่คืออะไร อะไรคือแนวทางที่เป็นแบบระบบแบบไหนอะ อยู่ในระบบของพวกมึงเนี่ย อะไรคือหลักที่เขียนว่า RS ของมึงบ้าง อะไรคือหลักที่เป็นเพลง อะไรคือหลักที่เป็นอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ซิสเต็มของเขาอะ คือแค่รับฟังเนี่ย เขาไม่มีลำโพง ไม่มีในสิ่งที่ความแตกต่าง นี่คือความแตกต่างที่อยู่ในหลักเป็นทางของ อย่างเขาเล่นเขาเย็ด เย็ดเสร็จแล้วก็ซ่างแม่งมันเหรอ เย็ดเสร็จแล้วก็ซ่างแม่ง เย็ดเสร็จ เย็ดแล้วก็ทิ้ง เย็ด เย็ดแล้วทิ้ง <laughs> อะไรคือ R RS อะไรคือ R RS คืออะไร ระบบของ Republic Sound หรือไม่ก็ซิสเต็มที่เรียกว่าเป็นไง Respect อะไรคือ respect อะไรคือ retrospect อะไรคือ respect อะไรคือทั้งเป็นไง แล้วความเคารพเนาะบางอย่าง ถ้าอยากจะได้เงินน่ะ มันก็ต้องเป็นทางที่เป็นอะไรคือคอนเสิร์ต อะไรคือแนวทางที่เป็นไง อินไซด์ อะไรคืออินไซด์ อะไรคือแนวทางที่เป็นไง ระบบแบบไหน คือบางอย่างตัวตนคืออะไรเนาะ แต่มึงเล่นในหลักที่เป็น อ๋อ เขาผิด คนที่รับฟัง คนที่นั่นฟังผิด อะไรคืออยู่ในระบบที่ของนั้นน่ะ ตัวตนของเขามีตัวตน ชีวิตเขาก็มีตัวตน ในหลักที่แม่เขาเป็นคนแบบไหน มึงจะฟังแบบไหน มึงจะให้เขาร้องสดหรือร้องแบบร้องไห้หรือร้องแบบไหน อะไรคือแนวทางที่ยุให้มันเป็นปัญหา อะไรคืออายุ อายุ อายุ อานี่ อา กูเป็นอานี่ กูยุ ยุอะไรอะ ยุให้ไปตำ ตำมันเลย ตำมันเลย ตำพ่อมึง ตำมันเลย ตำมันเลย มีไหม ไม่มี มีแต่ตำแตง ตำนู่นตำนี่ มีทุกอย่างเลย ตำมันเลย ตำมัน มันที่เลย มันอะไรอะ มันเลย มันเลย ตำมันเลย เอา มึงไม่ได้รักเลย เอา ตำมันเลย เขามันเลย ตำมันเลย ตามที่มันเลยมันไหนเลยเอาขับผ่านขับเลยเถิดอะไรคือเลยเถิดเลยเถิดบางอย่างไม่ได้สิ่งนี้เป็นไอ้ Zeugnis อะไรคือ Zeugnis อะไรคือทางที่เป็นไอ้การศึกษาที่นู่นกูไม่ได้บอกเรียนเก่งแต่กูเรียนที่นู่นจริงอะไรคือทำจะไปต้มอะไรต้มเลือดหมูต้มเลือดหมูเลือดหมูอะไรคือต้มเลือดที่เลือดหมูอะไรคือเลือดอะไรคือหมูอะไรคือกรุบที่เป็นหมูนี่ก็หลักๆที่เป็นโอ้แต่งตัวเนี่ยเป็น teen ก็เป็น teenager teenager อะไรคือ teenager กางเกงตัวร้อยบอกซื้อให้เจนนี่ไม่เอาจะไปซื้อกูนี้บอกซื้อมาใส่ทำตัวกับเด็กน้อยอะไรคือเด็กน้อยอะไรคือผึ้งน้อยเพลงผึ้งน้อยเคยฟังไหมอะไรคือผึ้งหลวงอะไรก็หลักที่เป็นพออื้องอพออื้อใส่งอใส่ไหนมันงอมันงอแล้วพึ่ใส่จะมันงอแล้วเขาขี้ผึ้งเอาขี้ผึ้งอะไรก็หลักเป็นหุ่นขี้หุ่นไปขี้หุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งนี่เราคนแก่แก่ที่อายุแต่ความเป็นอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ยความเป็นจริงคือไม่มีโอกาสนะให้ทำไงเขาไปทางเข้าเมืองหลวงอะไรคือเมืองหลวงอะไรคือหลักที่เป็นหลวงที่เรียกว่าพันโอ้ยอันคือแคมคำที่อยู่ในหลักเป็น CAM อะไรคือ CA CA จุดพิกัดอะไรคือล็อกที่เป็นครอบครัวอะไรคือแคมแคมบริดอะไรคือคอมบริดที่เป็นบริดครั้งที่เป็นบริสโตนคือหลักเป็นแนวยางที่เป็นเนี่ยคือไปถึงบ้านคือทางที่เป็นระบบที่เป็นเนี่ย